นี่มาดูปกติเราคุ้นชินกับคำว่าหนีหาวใช่ไหมคะ การเปลี่ยนเสียง พาร์ทนี้เขากำลังพยายามบอกว่าการเปลี่ยนเสียงของพยัญชนะอ่าไม่ใช่คำ ภาษาจีนคำไหนที่มีเสียงสามอยู่ติดกันสองตัวเช่นหนี หาวอย่างนี้นะเนอีนีนีหนีหนีเสียงสามใช่ไหมคะฮาวหาวหาวนะคะเราไม่อ่านหนีหาวใช่ไหมมันเหนื่อยนะคะเราไม่อ่านหนีหาวนะคะมันจะถอยกลับไปเสียงหนึ่งเป็นเสียงสอง กับสาม อันนี้สามกับสามเช่นหนีหาวเราก็จะอ่านเป็นหนีหาว ค่ะหนีหาวอ่านเป็น หนีหา มีคนหาวแล้วต่อไป <laughs> หนีหาวนะอันนี้ของจริง <laughs> เคอกับ อีใช่ไหมเคอกับอีเป็นเคออี อ่าเคออี ฟูกับเต่าก็เป็นฝูเต่า อืมฝูเต่าอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวเราจะเจอในแบบเรียนนะคะค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ครูอธิบายไปตามหนังสือ โอเคค่ะ เมื่อกี้มีหนีหาวไปแล้ว อ่าทีละคนดีกว่าอ่านได้ไหมเนาะ เอา ฟันปิงปิงหนีเซียนตูเธออ่านก่อน แถวนี้ทั้งแถบเลย หนีหาวเคยอี ฟูเต่า ออกเป็นฝูเต่าเสี่ยวเจีย เสี่ยวเจียอืม พี่ซันนี่ลองบรรทัดนี้ได้ไหมคะ โคกับหยี่เป็น โค หยี่อ่าหยี่กับฝ่าเป็น หยี่ฝ่า ฝ่ากับหยี่เป็น ฝา หยี่ เท้ากับหาวเป็น เท้าหาว อ่า หยีฝ่ากับฝาหยี่ไม่เหมือนกันนะหยีฝ่าแปลว่าแกมมาแต่ฝาหยี่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคนละความหมาย โอเค ลองดูพี่เจ๊หน่อยคะพี่เจ๊ลองลองบรรทัดนี้สิคะ เลียวอ่ะเดี๋ยวก่อนเออ่ะอีบวกเอาเยาเยาเยาเออเหลียวเจีย อ่าเจินปังเหลียวเจีย อยู่กับหาวเป็น 有好 อ่าหยีกับสาน หยี สาน หยีสานนะคะ โชกับเปี่ยวเป็นโช เปี่ยวอ่าอืมเป็นไงหน้าเริ่มเด้งหรือยังเอ่ย <laughs> โอเคค่ะ ต่อไป เอาละ อันนี้ wording ที่เราจะใช้ในการเรียนบ่อยๆนะคะ Classroom expression 常课堂用语นะคำพูดที่ใช้บ่อยๆในห้องเรียน คำที่หนึ่งออกเสียงว่ายังไง ใครอ่านได้ อัง อ่าสระอัง อ่า เก่งมาก ช่างเคอ ช่างเคอนะคะ ช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนกันเถอะอ่า我们上课吧นะสมมุติเราชื่อบอก我们上课吧พวกเราเรียนกันเถอะนะ我们ป่ะก็คือป่ะนะกำเมืองกับป่ะนะว่าอ่า我们上课吧นะเราเรียนกันเถอะ เรียนไปเรียนมาเหนื่อยละสองโมงสี่สิบละตายแล้ว我们下课吧นะคะ下课吧เลิกเรียนนะคะ ต่อไปอันนี้เอาละสี่พยางค์ สี่现在 u นะคะ c u c u นี่สระ u c u ซิว อืม现在休息อ่า现在休息ตอนนี้พักนะตอนนี้เบรกก่อนนะคะขอตอนนี้เราเบรกก่อนนะตอนนี้เราพักนะ พักกันก่อนอ่าถ้าเราซื้อบอก现在休息ตอนนี้เราพักละกันนะคะ ค่ะต่อไปอ่านว่าอะไรดีเคออ่านขั้น เฮเอ เฮ ปออ่านป่าน ขั้นเฮ ป่าอืมสมัยนี้ไม่มีละเฮป่านกระดานดำเนาะขั้นเฮป่าน look at the blackboard ก็คือดูกระดานดำนะสมัยนี้เป็นปลายป่านหมดเป็นไวท์บอร์ดหมดละ อ่าขั้นก็คือดูขั้นขั้นขั้นดูนะคะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวเราชื่อจะเริ่มเอาคำนี้มาใช้上课下课现在休息แล้วก็跟我读跟跟跟我读อ่านตามฉันนะคะ跟我读อ่า อย่างเช่นฟันปิงปิง你跟我读ใช่ไหมคะแปลว่าอะไร ฟันปิงปิงเธออ่านตามฉัน ค่ะอ่าซันนี่เจ你跟我读อ่าพี่ซันนี่跟我读姐姐跟我读นะคะพี่เจ๊แล้วเราจะเรียกเจเจแล้วนะเจเจ跟我读นะคะดีไหมคะอืมเราต้องมีโค้ดลับในการเรียกกันแล้วเราซื้อก็ นะ เอาเลย上课下课现在休息看黑板看黑板跟我读跟我读อ่านตามฉันนะคะ好เลย好เลย好的ก็คือโอเค。